นี่มาแล้วนกเลิฟเบิร์ด
ใช่ครับนี่โอ้ยดูสีสันคุณผู้ชม
ตรงหน้าเลย ที่เราบอกว่าช่วงนี้จะได้พบกับสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับวาเลนไทน์โดยตรงเนาะแค่ชื่อเขาก็
ใช่ เขาก็จะมีความหมาย
เกี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญคนนี้เคยมารายการของเราแล้วกับเรื่องราวของเลิฟเบิร์ดใช่
คนคุ้นเคย
ค่ะ
แล้วค่ะก็คือคุณอิสดาอยู่นุชนะคะ
ครับ
หรือว่าพี่อ้อจากฟาร์ม IS Beauty Bird ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
พี่
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ้อ
ับ
นี่ยังเหมือน
ค่ะ
นี่
เดิม
เอาสมาชิกมาอวดพวกเราด้วยนะฮะ
แต่หน้าตาไม่เคยเหมือนเดิมเลยน้องๆ
ค่ะ
ใช่
อ่ะใช่ไหมสมาชิกใหม่ตลอด
แล้วก็นี่มี ของพรีเมียมมากมาย
ใช่แล้วของรางวัลวันนี้พี่อ้อนำมาแจกเดี๋ยวโชว์ก่อนเลยละกันก่อนจะไปถามกันอ่ะนี่เดี๋ยวซันเดย์ถือ
อ่ะ อันนี้เป็นอะไรครับพี่อ้อ
นี่
อันนี้เป็นหนังสือเป็นนิตยสารเกี่ยวกับนกนะคะ
โอ
ค่ะ
Bird World เล่มล่าสุดค่ะ
้ Bird World
ว้าว
แล้วก็มีปฏิทินของ Bird World นะคะ
รีบโชว์โชว์โชว์
อืม
ค่ะปฏิทินนี้ก็จะเกี่ยวกับนกแล้วก็
ครับผม
อู้สีสัน
ข้างในนะคะจะมี
นี่ฮะ
เนื้อหาเกี่ยวกับนกอธิบายไว้ด้วยอะค่ะคิดว่าคนที่ชอบนกก็จะหลากหลายสายพันธุ์มากอยู่
ครับ
คงชอบเนาะ
ในนี้
อุ้ย
นะคะ
ครับหนังสือคุณภาพดีมากเป็นแบบ
เยอะแยะ ค่ะ
สีสันสดใสคมชัด
สีทั้งเล่มเลยคุณผู้
ค่ะ
นะคะเราสนุกง่ายๆแค่ส่ง
ชม
SMS เข้ามานี่ดู
อืมนะ
เดี๋ยวค่อยฟังคำถามของเราดีกว่า
ใช่ครับ
นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวรับไปง่ายๆเลยทั้ง 2แบบนิตยสารแล้วก็ปฏิทินแบบนี้ค่ะ
อ่ะ นะ
นี่มาถามเรื่องเลิฟเบิร์ดกับพี่อ้อกันดีกว่า
ใช่
ค่ะ
เคยมาก็จริงแต่นานแล้วเดี๋ยวเกิดว่าใครที่เพิ่งสนใจ
นานแล้ววันนี้ก็ต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมมาแน่นอนฮะ
ค่ะ
อย่างแรกที่สะดุดหูเลยก็คือชื่อของเขาพี่อ้อ
ชื่อของเขา
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อเลิฟเบิร์ด
ทำไมอะครับพี่อ้อ
เลิฟเบิร์ดเนี่ยนะคะโดยทั่วไปของเขาเนี่ยเขาชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ว่าพอเวลาเขาจับคู่กันแล้วเนี่ยเขาจะชอบ มีนิสัยที่เขาเคลียร์ไปไหนไปด้วยกันแต่งตัวให้กันดูแลกัน
อื ม
แต่งตัว
จูจีกัน
เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยฮะ
นะคะ ค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันตามกันแล้วก็แต่งตัวคือไซส์ขนให้กัน
ครับ
<laughs> เนี่ย
นะคะมีการป้อนปากป้อนอาหารกันนะคะแล้วก็
อืม โอ้
เขาก็พอเขามีลูกเนี่ยเขาจะช่วยกันดูแลลูก
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวผู้ก็จะคอยป้อนอาหารหน้ารังให้ตัวเมียแล้วก็พอเวลาลูกออกมาบินเนี่ยเขาก็ช่วยดูแลดังนั้นเขาก็เลยได้ชื่อว่าเลิฟเบิร์ดอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขามีคู่แล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่กับคู่ของเขาไปจนตายแต่ว่าพอตอนนี้แม้ว่ามนุษย์จะเอามาเพาะพันธุ์แล้วนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาจับคู่แล้วมีคู่อยู่เนี่ยโดยที่เราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาก็จะอยู่กับคู่ของเขาไปจนตายเช่นกัน
ครับ
แต่ว่าพอเราเอามาเพาะพันธุ์เนี่ยเราสามารถที่จะจัดการที่จะสลับคู่ให้เขาได้
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาก็จะอยู่ของเขาแหละ
อยู่กับคู่ของเขาใช่ค่ะ
แต่คนเราเนี่ยเอาไปสลับก็จับก็ได้อยู่อ๋อ
ได ได้อยู่ค่ะ
นี่นะก็ดูสิ
นี่เป็น เนาะความหมายดีมากเลยนะ
ทั้งสองกรง
ค่ะ
ความหมายเลิฟเบิร์ดแล้วก็ดูพยายามสังเกตอิริยาบถเขา
ใช่ลักษณะเด่นเนี่ย
เกาะมาตลอด
เห็นชัดๆเลยคือสี
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
มีสีอะไรยังไงบ้างครับพี่อ้อ
เลิฟเบิร์ดเนี่ยจริงๆแบ่งเป็น
ทั่วไป
2 กลุ่มหลักๆ
ครับ
อืม
นะคะ ก็คือเราจะเรียกกันในกลุ่มของคนเลี้ยงเลิฟเบิร์ดนะว่าเป็นนก series green กับ series blue
สี
Green ซีรีส์ blue
อ๋อครับ
series green เนี่ยจริงๆมันมีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่สีเขียวอ่อนที่เราจะเรียกว่า
เขียว
green แล้วก็
green
อ๋อ
dark green ก็คือเขียวเข้ม
เขียวเข้ม
ไล่กันเป็นแบบซีรีส์เลยอ๋อ
นะคะ ใช่ซีรีส์ก็คือ series green เราจะเริ่มตั้งแต่ green ก็คือเป็นสีเขียวอ่อนแล้วก็
เขียวอ่อน
dark green ก็คือเขียวเข้ม
เขียวเข้ม
double dark green ก็คือเป็นสี
ก็
olive สี olive ก็คือเขียวมะกอก
อ่า
โอ้โห
ครับ
นะคะ
มีแยกไปอีก
เข้มขึ้นไปอีก
แล้วก็พัฒนาสูงสุดก็คือเป็นสีเหลือง เหลืองนี่ยังจัดอยู่ในกลุ่มของ series green แต่พัฒนาสูงสุดใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อืม
เสร็จแล้วก็มา series blue
ครับ
ซีรีส์ blue
series blue ก็เริ่มตั้งต้นจาก blue เป็นสีฟ้าๆ
ฟ้าฟ้าอะใน
นะคะ
อืม
ภาพ
blue เป็น dark blue ก็เป็นสีโคบอลต์คือเป็นฟ้าเข้มๆ
ครับ
แล้วก็ double dark blue ก็จะเป็นสี mauve
ฮะ
สี mauve ก็คือสีน้ำตาล
เมิบ เมิบ
สี
น้ำตาล
อืม
น้ำตาล สี mauve สีน้ำตาลเทาๆเหมือนพวก
อ่ะ ค่ะ
African grey อะไรพวกนั้นนะคะ
ครับ
หม่นๆหน่อย
แล้วก็ เป็นสี เป็น violet
ครับ
ออกม่วงนะ
เป็นม่วงเลย
เป็นม่วง
ม่วงนิดนึง
สูงสุดก็คือสีม่วง
อ
สีม่
ซึ่ง
ืม
วง
จัดอยู่ใน series blue
นี่
ค่ะ
และอย่างน้องตัวนี้
ตัวเนี้ย
เขาซีรีส์
อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือ series blue แต่สูงสุด
สี
แน่นอน
ไปถึง violet ละ
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยยังอยู่ใน
อ๋อ
series green แต่ตัวเนี้ยยังไม่ top สุด เพราะว่ายังไม่ใช่
เดี๋ยวคือสีมันเขาจะเปลี่ยนอีกป่ะครับอย่างตัวนี้
yellow เราสามารถพัฒนาได้ค่ะ
อ๋อ
เราสามารถพัฒนาได้แต่ตัวเขาจะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยน้องอย่างกรงเนี้ย
ค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วถ้าน้องอีฟจำได้เป็นลูกนกที่เกิดในไทยละ
เออ
ครับ
เป็นนกปีที่แล้วพ่อแม่มาจากเบลเยียม
อื
พ่อแม่มา
ม
ค่ะ
และอันนี้ก็คือ
ปีที่แล้วพาพ่อแม่มา
พอพ่อแม่มา
อันนี้พาลูกมาละแต่เราจะเห็นดูว่าลูกเนี่ยหน้ายังไม่สวย
คิดดู
ดูสิ
เหมือนพ่อแม่เพราะว่าเขายังโตไม่เต็มวัย
อ๋อยังไม่เป๊ะ อ่ะ อ
จะเห็นืว่า
ม
อืม
body โครงสร้างเนี่ยเขายังไม่ใหญ่ยังไม่เต็ม
ใช่ใช่เขายังดูเล็กๆอยู่
ซึ่งพอเขาโตเต็มวัยเนี่ยอายุประมาณสัก 8 เดือนเนี่ยนะคะ
ครับ
หน้าเขาจะเต็ม
อ๋อ
จะดำเต็มแล้วโครงสร้างเขาจะใหญ่ขึ้น
ตามพ่อแม่
จะใหญ่กว่านี้เยอะ
ตามพ่อแม่
เขา
ป่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไม่เยอะมากแต่โครงสร้าง body เขาจะเป็นนกโต มันจะไม่เรียวๆเล็กๆ
อ๋อ เล็กๆแบบ
อ่ะอันนี้ยัง
อย่างนี้ใช่ค่ะ
นี้อันนี้จะ
ดูเล็กๆอยู่
ค่ะ
ดูโตกว่ากรงรู้ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ แต่นี่ก็ยังนกเด็ก
อ๋อแต่เดี๋ยวจะโตกว่า
นี่เด็กเหรอคะ
นี่ก็ยังเด็ก
นี้อีกหน่อยนึง
แต่ตัวใหญ่ใหญ่กว่าอันนี้มาก
ใช่ค่ะ อันนี้น้องอีฟเป็นคนช่างสังเกตอีกแล้ว
ใช่ป่ะ
อืม
คืออันนี้ก็ยังเป็นนกเด็กนะคะแต่ตัวที่ใหญ่กว่าตรงนี้
นกเด็ก
ปีที่แล้วไม่ได้พามา
เพราะว่า อ๋อไม่ได้มา
มาทีหลังจากเบลเยียม
อืม
อืม
อันนี้มาจากฮอลแลนด์
โอ้โหเด็กนอก
อ๋อมาไกลมาไกล
ตัวนี้เด็กเด็กอันนี้ลูกเกิดในเมืองไทยเหมือนกัน
อันนี้ฮอลแลนด์แล้วตัวนี้ครับ
อืม
ตัวนี้เป็นนกในไทยเลยค่ะฝีมือคนไทย
อ๋อในไทย
ฝีมือคนไทย
แต่เอามาเปรียบเทียบว่านกฮอลแลนด์ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น long feather
ยังไงครับ
ก็คือเป็นนกขนยาว คือในเมืองนอกคือ
ขนยาว
long feather ก็คือนกขนยาวแต่เมืองไทยเราเนี่ยจะเรียกว่านกยักษ์
ครับ
นก
อย่า
เหตุที่เรียกว่านกยักษ์เพราะว่า
ยักษ์
ชื่อดูน่ากลัว
ตัว
body
เอ
size ของเขาเนี่ยมัน
อ
จะอ๋อ
ต่างกัน แต่มันอยู่ในกลุ่ม peach face เหมือนกัน
อื
อืมก็ดู
นะคะสังเกตเลยเนี่ยค่ะนกเกิดวันเดียวกัน
ม ใช่ใช่ตัวนี้จะดูไอ้นี่กว่า
เกิดวันเดียวกันไม่ใช่ว่าตัวนี้ grand นะคะ
ฮะ
ค่ะ
แต่โดย ในการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยตัวนี้เขาเป็นไซส์ปกติแต่ตัวนี้
อืม
body เขาใหญ่ขึ้น
อายุเท่ากันอืม
ค่ะอายุเท่ากันเลยค่ะ แต่ตัวนี้ที่พามาก็พิเศษนิดนึงก็คือว่าเขาจะมีเกล็ด
ตรงนี้
อยู่ที่ขั้วปีกตรงเนี้ย
เหมือนเป็นหัว
อ๋อดูเป็น
ตัวเนี้ยจะเรียก
ไหล่
สีแบบเหลือบๆหน่อย
ใช่ค่ะจะมีค่ะตรงเนี้ยจะเรียกว่าเป็น
อ๋อ
red sub เป็น lutino red sub
โหมีแยกออกไปอีก
ค่ะ
เป็นเพิ่มแบบกิมมิคออกมา
ใช่
ของ
อย่าง
ค่ะ
เขา
นี้
ใช่ค่ะ
ไอ้นกยักษ์ไอ้เด็กยักษ์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวใหญ่กว่าเขาเป็นเด็ก
<laughs> เอ
ใช่ค่ะ
นอก
อ
ใช่
นิดนึงนะคะก็จะ
ค่ะ
นะ
คนละไซส์เนาะแยก
อืม
ค่ะ
ไป
อ่ะได้ทราบถึงสายพันธุ์แล้วก็สีละ
ค่ะ
อืมอย่างนี้ดูลักษณะภายนอกเหมือนกันเพศอะครับพี่อ้อสังเกตยังไง
เรื่องเพศเนาะ
เออ
ตอนนี้เขายังเด็กยังดูไม่ค่อยชัดเจนเลิฟเบิร์ดเนี่ยถ้าจะดูเพศโดยลักษณะภายนอกเนี่ยค่อนข้างยากโดย
อ่า ค่ะ
ครับ
เฉพาะยิ่งนกเด็กๆแต่ว่าถ้าคนมีประสบการณ์เยอะๆเห็นมานานๆเนี่ยบางทีเขาจะดู
อ่ะอย่างพี่อ้อเนี่ย
จากโครงสร้างภายนอกได้นะคะ
อืม
วิธีหลักๆเนี่ยเราจะดูถ้าดูจากโครงสร้างภายนอกดูจาก body นะคะอย่างเช่นตัวผู้เนี่ยกะโหลกจะเล็กกว่าในนกวัยเดียวกันนะคือถ้า
ค่ะ
ครับ
เราเทียบจากนกวัยเดียวกันกะโหลกจะเล็กกว่าแล้วก็ ปากเนี่ยค่ะจะออกเป็นแนวเรียวแต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ย
อ่า
ตรงปากเนี่ยจะป้าน นะคะแล้วก็กะโหลกจะกลมแต่ว่าตัวเมียเนี่ยโครงสร้างจะกลมๆป้อมๆกว่า
ครับ
เวลายืนเกาะคอนเนี่ยตัวผู้จะยืนเชิดตัวสูงๆกว่าตัวเมียจะยืนหมอบๆนิดนึงนะคะ
อืม ครับ อืมอันนี้คือ
<laughs>
แล้วก็
ลักษณะทางกายภาพ
ทางกายภาพแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่คนเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดชอบใช้ก็คือใช้วิธีจับตะเกียบ ไม่ใช่ตะเกียบก๋วยเตี๋ยวนะ
ตะเกียบ อ้าวตะเกียบ
เดี๋ยวนึกว่าไปจับตะเกียบไม่ใช่ไม่ใช่นะคะตะเกียบเนี่ยคือกระดูกเชิงกรานของนกที่จะมี2ชิ้น
จับไม้สั้นไม้ยาวอย่างนี้เหรอไม่ใช่
ค่ะ
ที่เป็นกระดูก2ชิ้นซึ่งเป็นกระดูกคมๆอยู่ใต้
อยู่ตรงไหนอะครับ
ตรงช่องท้องอะค่ะ
ครับ
พอจากช่องท้องแล้วมันจะเจอกระดูก2
อืม
ตะเกียบ
ชิ้น
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นกระดูกเชิงกรานซึ่งถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันจะแหลมและคม
ครับ ครับ
แล้วเวลาเอานิ้วกดลงไปเนี่ยมันจะไม่ยอมให้นิ้วมือเรากดลงไป
อ๋อ
แล้วก็ช่องท้องเนี่ยมันจะแคบ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ต้องมีที่ว่างสำหรับวางไข่
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวเมียช่องท้องจะกว้างเพราะว่ามันจะต้องมีที่ว่างสำหรับใช้วางไข่แล้วก็ตะเกียบเขา
อื ม
อืม
จะมนจะนิ่มกว่า
ค่ะ
ครับ
นะคะในขณะเดียวกันถ้าดูลักษณะภายนอกยาก
ยากยากมาก
เขาใช้วิธีเอาเลือดไปตรวจ DNA ได้
อ๋ออันนี้ก็คือชัดเจนไป
โอ้
แต่ถ้าใช้เลือดไปตรวจ
เลย
DNA เนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
สำหรับเลิฟเบิร์ดเนี่ยจะใช้ค่าใช้จ่ายต่อตัวเนี่ยประมาณ500 บาท
นี่ตัวแค่นี้เนี่ยตัวแค่
ในการตรวจครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ 500 บาทซึ่ง 500 บาทเนี่ยโอกาสผิดพลาดก็มี
นี้เนี่ย เออ อ๋
ครับ
แต่ผิดพลาดเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวนกนะคะ
อ ค่ะ
เกิดจากเวลาเราเก็บเชื้อเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าในยีนของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย
อ๋อครับ
มันก็คล้ายๆคนคือแท่งยีนมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราไปเก็บเชื้อของตัวเมียแล้วเราก็ไปเก็บของตัวผู้เนี่ยบางทีตัวแท่งยีนของเวลาที่มันไปเพาะเชื้อเนี่ย
ครับ
มันก็เลยไปปนเปื้อนกัน
ปนกันอ๋อ
ก็เลยผิด
อ๋อ
มันไม่ได้ผิด
ก็แยกยากอีก
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเวลาเราจะเก็บจริงๆเนี่ยเราต้องมีวิธีนิดนึง
อืม ครับ
นะคะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้ามีประสบการณ์ก็ดูลักษณะภายนอกก็
โอ้โห
ใช่ค่ะเลิฟเบิร์ด
รู้ละ
อืม
เนี่ยคือวัยเจริญพันธุ์มันเร็ว
ครับ
ดังนั้นถ้าไม่ใช่นกราคาสูงมากๆเนี่ยเขาก็นิยมที่จะใช้วิธีโดยธรรมชาติ
ธรรมชาติให้เขาจับคู่กันเองอย่างนี้ครับ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วอย่างหนึ่งมันมีความน่ารักคือถ้าเราใช้วิธีจับด้วยการไปตรวจ DNA เนี่ยมันทำให้ การที่เราจะไปใส่ใจในรายละเอียด การไปดูพฤติกรรมของเขาเนี่ย
ครับ
ลดน้อยลงเพราะเราชัวร์แล้วไงมันเพศอะไรก็เลี้ยง
อ๋อ อ๋อ
อ่า
จับคู่กันเลย
ไปสิ
อ่า
เหมือนคลุมถุงชนไงใช่ไหม
ถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเราไม่รู้เพศเนี่ยมันจะทำให้เรารู้จักเป็นคนช่างสังเกตดู
ค่ะ
อ่าดูพฤติกรรมว่าเออเริ่มจับคู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
พฤติกรรม ใช่ แล้วเวลาที่พอถึงวันหนึ่งที่เราอยากจะเป็นคนแนะนำคนอื่นว่าวิธีดูเพศยังไงเนี่ยมันจะได้จากประสบการณ์ตรงแต่ถ้าเรา
ค่ะ เออ
อืม
ใช้การตรวจเลือดเนี่ยมันจะเหมือนคนใช้เครื่องคิดเลขบ่อย
ครับครับก็ไม่ได้ฝึก
ก็จะ
ๆเอ้ยไม่ได้ฝึกพอเวลาเราจะนับเลขบางทีเราไม่มั่นใจแล้วเราต้องหยิบเครื่องคิดเลขมากดทั้งที่มันเป็นเลขง่าย
ใช้เลย อ่า ครับ
เอาเลยง่ายๆเราก็ไม่
เหมือนขาดประสบการณ์
ๆไม่ค่ะใช่ถูกค่ะ
อืมอ่ะ
ได้คิดไปเลยเนาะ
ค่ะใช่
นะครับอ่ะ
แล้วก็ปล่อยให้น้องเขาปิ๊งกันเองดีกว่า
ใช
ใช
<laughs> ได้อ่ยู่ด้วยกันไง
่ ใช่ค่ะ
ก็ดูตามธรรมชาติฮะส่วนใหญ่สีที่นิยมกันจะเป็นสีประมาณ
เนาะ
แน่นอนมันย่อมเป็นตัว
ไหนฮะ
top สุด
อ่า
ในซีรีส์ green ก็คือเหลืองในซีรีส์ blue ก็คือ
เหลือง
violet
ไวเลต
แต่ตัวที่ top สุดในซีรีส์ green อีกตัวหนึ่งที่คนนิยมนะคะในเมืองไทยนะคือสี olive
สี
โอลีฟ
ก็
olive
มีป่ะครับวันนี้
คือสีเขียวมะกอก
เขียวมะกอกวันนี้ไม่มีไม่เห็น
มีป่ะครับวันนี้
วันนี้
มีไหม
ไม่ได้พาน้องสี olive
วันนี้ไม่มา
อ๋อนะก็
มาค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคนไทยนิยมสี
มีสิ่งให้เห็น
ครับ
olive ด้วยค่ะ
นะ
ครับแล้วสีไหนแพงสุดครับ olive ป่ะครับ
แล้วมันแล้วแต่ลักษณะเส้นขนกับลายของนกด้วยค่ะเลิฟเบิร์ดเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่สีอย่างเดียว
อ๋อรายละเอียดไปอีก
ครับ
ค่ะ
มันมีลักษณะของลายเส้นขนอย่างตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า pied pied คือลักษณะของความด่างของเส้นขน
อ่าอันนี้จะดูแบบสีคละกันทั้งตัวใช่ไหมฮะ
มันจะมีลักษณะของ normal ใช่ค่ะใช่แล้วก็พอเป็นความด่างปุ๊บมีลายด่างอีกว่าด่างยังไง
มี
ด่างยังไง
ด่างสวยไหม
มีแยกออกไปอีก
มี
อืม
ใช่
นะบางคนเขาก็อาจจะชอบสีเรียบๆพื้นๆ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ด้วยบางคนชอบแบบด่างๆเนาะ
เนาะ
ค่ะ
อันนี้เราก็บอกไม่ได้น
อืมใช
ใช่ค่ะ
่
ี่ค่ะแค่รายละเอียดเรื่องสีของเขานะเรื่องชื่อ
อืม
เรื่องที่มาที่ไปหลายอย่างเลยเนาะแล้วนกพันธุ์นี้เขาสุขภาพดีตลอดทุกตัวไหมคะพี่อ้อ
ค่ะ จริงๆแล้วสุขภาพนี่ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูนะคะ
อืม
เลี้ยงยากป่ะครับพี่
เลี้ยงไม่ยากอะค่ะพี่ที่บ้านพี่นะคะ เวลาน้องๆถามเรื่องโรคเนี่ยพี่บางทีพี่ก็อื่นๆเหมือนกันเพราะว่า
อื่น
นกที่บ้านพี่มันไม่ค่อยป่วยอะ
ๆไม่เคยเจอ
อ๋อก็แข็งแรง
คือ
ประสบการณ์ป่วย
เราก็เลี้ยง
เรื่องของเรื่องพี่เลี้ยงในลักษณะของการป้องกัน
อ๋อก็คือความสะอาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มากกว่าการรักษาใช่ค่ะเราใส่ใจอย่างของที่ IS เนี่ยนะคะเราใส่ใจเรื่องของความสะอาดเรื่องของสภาพแวดล้อมและเราไม่เน้นเรื่องยา
อ่า
เราเน้นเรื่องของสมุนไพร
ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ยแหละ
อ๋อกะเพราตะไคร้ใบมะกรูดเอ้ยไม่ใช่ใบมะกรูดนี่ต้มอะไร
จะแบบต้มเลย
อ่
เงี้ยไม่ใช่นะคะ
ต้มน้อง
า
แต่จริงๆเนี่ย อาหารที่เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารของเราเนี่ยมีประโยชน์ค่ะแล้วก็ไม่เน้นไอ้พวกที่ใส่สาร
ตามธรรมชาติเนี่ยแหละใช่ไหมฮะ
อ๋
ค่ะ
อืม
อนะนกที่ IS Beauty Bird ก็เลยไม่ป่วย
ไม่
ใช
ไม่ค่อยเห็นที่นี้
ค่อยป่วยค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่ฟังแล้วสนใจพี่อ้อคะเวลาเขาจะไปเลือกซื้อพี่อ้อบอกเคล็ดลับได้ไหมว่าไปเลือกยังไงจะได้นกสุขภาพดีมา
คร่าวๆอืม
ก่อนอื่นเลยนะคะพี่อยากให้ดูสภาพแวดล้อมก่อนเลย
สถานที่ที่เราจะไป
ไปถึงร้านถึง
ใช่ใช่
ซื้อ
ฟาร์ม
ค่ะดูเลยว่ารอบๆบริเวณนั้นสะอาดไหมมีสัตว์ที่ป่วยอยู่แถวนั้นไหมนะคะในกรงที่อยู่ในตรงนั้นหรือบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีนกที่ป่วยหรือสัตว์อื่นที่ป่วยอยู่หรือเปล่าไม่ใช่มีหนูวิ่งผ่าน
อืม อืม
อ๋อ
จืดไป
อันนี้ก็ดู
ผ่านไป
นะคะหรือว่า
ไม่ค่อยละ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูนิดนึงแล้วก็หลังจากที่เรามองสภาพแวดล้อมโดยรวมดูซิว่านกเนี่ยยืนซึมเศร้าไหมเพราะว่า
เออ
นกเลิฟเบิร์ดเนี่ยเป็นนกที่ สดใส
active ตลอดเวล
เออ
active ตลอดเวลา
า
ถ้าเห็นหมอบๆแล้วก็
อันนั้นเริ่มผิดปกติแล้ว
ทำขนฟูๆ แล้วฟูในขณะที่สภาพแวดล้อมอากาศร้อนเนี่ยแล้วนกทำขนฟูนี่คือผิดปกติ
ครับ อ๋
อันนี้คือเขาหนาว
นะคะ
ออันนี้เป็นหลัก
ใช่ไหม
หลักว่า
สังเกต
พอเราสังเกตดูทั่วไปดีแล้วโอเคละเราก็ค่อยมาดูรายละเอียดอย่างอื่น เช่น
ครับ
ก้นเนี่ยที่ขนที่ก้นเขาเนี่ยแฉะไหม
ค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะถ้าแฉะเนี่ยอาจจะนกท้อง
อืม
ท้อง
เสีย
ท้องเสีย
เสีย
นะคะแล้วก็ดูน้ำเลี้ยงขนว่าน้ำเลี้ยงขนเนี่ยดีไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยอาหารการกินมันอาจจะทำให้น้ำเลี้ยงขนเนี่ยไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ตลอด
แล้วก็ดูอก ว่าอกเขาแหลมหรือเปล่า เพราะถ้าอกแหลมเนี่ยนกอาจจะยังกินอาหารไม่เก่งในกรณีที่นกยังเด็กอยู่
อ
บางทีเขารีบเอามาหรือเขาอาจจะขังอยู่ในกรงแล้วนก
ืม
จำนวนแออัดแล้วนกมันกินไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูเล็บนิ้วเล็บเท้านะคะว่ามันขาดมันกุดไหมนะคะ แล้วก็ปีกหักปีกกุดไหมหรือเดี๋ยวนี้ที่เราเห็นบ่อยๆ
อืม
บางที primary หาย
เออ
primary ก็คือขนปลายปีกเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขนช่วงปลายปีกอย่างเงี้ย
หายไป
บางทีหายไปทำให้นกเนี่ยมันบินไม่ได้หรือมันบินได้แต่มันบินไม่
อ๋อ
smooth นะคะ
ครับ
อ่า
แล้วมันก็จะทำให้มีปัญหาในเวลาที่เอามาเลี้ยงซึ่งบางทีตอนซื้อไม่ได้สังเกต
อืม อ่านะ
นะคะ
อ๋อนะก็
นี่ก็เป็น
ค่ะ
ข้อมูลคร่าวๆในการที่เราจะเลือกซื้อ
ใช่
ค่ะ
นะ
เนาะแล้วก็กลุ่มสีแล้วก็ลักษณะทั่วไปของน้องแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาได้ฟังถึงเรื่องของการเลี้ยงดูน้องกันแล้วเลิฟเบิร์ด
ใช่สมมุติถ้าซื้อมาเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงยังไงอืม
นะคะเดี๋ยวไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันค่ะเดี๋ยวกลับมาการเลี้ยงดูค่ะ